สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนนะคะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางที่ตกแต่งใบหน้าของเรา
ใช่จริงๆแล้วแบบเป็นสิ่งที่คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงก็ใช้เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่คุณผู้หญิงอย่างเดียวเพราะว่า
ผู้ชายก็ใช้ใช่ไหม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับครีมกันแดด
อ๋อ
คุณผู้ชายยิ่งต้องใช้นะอย่ามาหน้าเหี่ยวใส่ฉันฉันไม่ชอบนะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
นะ โอเค
คุณผู้ชมเขาบอกว่า
น่ากลัวจริง
อย. นะคะออกประกาศให้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีสารป้องกันแดด
ค่ะ อือฮึ
ต้องระบุนะ
ค่ะ
ระบุอะไรระบุ SPF
อาถูกต้อง
กับ PA
อือฮึ
ให้ถูกต้องตามคุณสมบัติที่ได้รับการทดลองมา
อืม
คือถ้าเกิดไปทดลองมาเสร็จปุ๊บมี SPF ต่ำกว่า 6 อย่ามาใส่นะยะถือว่าไม่มี
50 <chuckles> ใส่ไปเลย SPF 50
ใช่ 50เนี่ยถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดทดลองมาว่าต่ำกว่า
อืม
6 แต่ยังจะใส่อะ
ก็นั่นไงก็จะใส่ไง
SPF 2 เงี้ย
เออ อยากจะใส่
คืออย. เขาบอกไม่ต้องมีเลยเพราะเขาถือว่าน้อยเกินไป
อ๋อ คือ 6 เนี่ยป้องกันอะไรไม่ได้เลยว่างั้นเออ
ห้ามเลยเขาบอกไม่ได้ไม่ได้นะคะนายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มค่ะรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าตามที่สำนักคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยนะคะได้เคยสำรวจค่า
ค่ะ ค่ะ
SPF ของผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดที่ขายอยู่ในท้องตลาดพบว่าการแสดงค่า
อือฮึ
SPF หรือว่าค่าความสามารถในการป้องกันรังสี UV เนี่ยไม่ถูกต้อง
อือฮึ
ตามที่ระบุไว้
ไม่ถูกต้องเหรอ เยอะไหมอะ
คืองี้สมมติว่าเขียนไว้บอกว่า SPF
อะฮะ
50อย.สุ่มเช็คไม่ถึง
ไม่ถึง 20 เอง
เดี๋ยวนะแล้วไม่ถึงแล้วมันให้เขาวางขายตั้งแต่แรกได้ยังไงเอางี้ก่อน
เออนั่นน่ะสิ เพราะมันต้องมีการขออยงอย.ใช่ไหม
อย่ามาจับนะฉันแค่สงสัยก็มาตอบสิเขาก็บอกว่าทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะคะเกิดการเข้าใจผิดและเลือกใช้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นนะคะอย.จึงออกประกาศคณะกรรมการเครื่องสำอาง
ค่ะ
เรื่องการแสดงค่าความสามารถในการป้องกันแสงแดดของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีสารป้องกันแสงแดด
ค่ะ
ชื่อเรื่องยาวมากเลย โดยกำหนดการแสดงค่าความสามารถในการป้องกันแสงแดดเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
อะฮะ ค่ะ
SPF อธิบายอย่างนี้คุณผู้ชม SPF คือค่าที่แสดงว่าอีครีมกันแดดตัวนี้
อืม อือฮึ
มีความสามารถในการป้องกันการไหม้แดดของผิวหนัง
ป้องกันการไหม้ถูกต้องไหม
ไม่
การ burn เออ
ที่เกิดจากการเกิดจากรังสี UV อ่ะ
แสงแดดอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนค่า PFA หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
PA อ่ะ
PA อะฮะ
นะคะ PFA เนี่ยคือค่าที่แสดงถึงความสามารถของผลิตภัณฑ์ในการป้องกันการดำคล้ำ
อืม
ของผิวหนัง SPF ป้องกันการไหม้
อืม
PFA ป้องกันความ
คล้ำ
ดำ
ดำ อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทั้งสองอย่างนี้จะต้องถูกระบุ
ค่ะ อือฮึ
อยู่บนแพคเกจจิ้งหรือว่าบรรจุภัณฑ์
แพ็ค ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอะฮะ
ซึ่งค่าที่ระบุเนี่ยต้องเป็นค่าที่ถูกต้องด้วย
ถูกต้องเลยนะคะ
นะคะ มีรายละเอียดดังนี้
อือฮึ
1. การแสดงค่า SPF ที่มีค่าป้องกันรังสี UV อยู่ระหว่าง 6-50 SPF เนี่ยตามด้วยตัวเลขค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ อ่ะ
SPF เท่านู้นเท่านี้เท่านั้น
SPF ถูกต้อง
ถ้าเกิดค่า SPF นี่นะคะอยู่ระหว่าง 6-50 ให้แสดงระดับหรือค่า
ค่ะ
SPF ตามจริงเช่นมี
อืม
30 ก็เขียน 30 มี
แต่
40 ก็เขียน 40
แต่แปลกใจนะว่าแบบคนที่ผลิตผลิตภัณฑ์พวกนี้เขาขึ้นมาเนี่ยเขาเคลมแค่30แต่มีจริงๆไม่ถึง30นี้เขาแบบ
แล้วปล่อยให้ออกมาได้ไง
เออนั่นนะสิ
มันไม่ใช่เรื่อง
ใช้จิตใจส่วนไหนในการผลิตผลิตภัณฑ์ออกมา
ไม่ถ้าถามจิตใจของอย.ว่าปล่อยมาได้ไง
<laughs> ตอนนั้นเผลอเลออุ๊ย
ตอนนั้นง่วงเงี้ยหรอมันไม่ถูกต้องละแล้วมาสุ่มเช็คฉันทีหลังอ่ะ
ไม่รู้นะ
แล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกอย.ไม่ได้ดูเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าตัวเลขที่มีค่ามากกว่า
โอเค
SPF 50ไม่ต้องระบุมานะ55
อ่าฮะ
60อะไรเงี้ยให้เขียนว่า
อ่า ค่ะ
SPF 50 บวก
อืม
ในกรณีที่ไม่มีผลการทดสอบหรือมีผลการทดสอบได้ค่าป้องกันรังสี UV ต่ำกว่า 6 ไม่ต้องเลยนะ
อืม
ไม่ต้องมาเขียนเลยนะ
ไม่ต้องเขียนลงมาเลยนะเอ
SPF ต่ำกว่า
อ
6 เท่ากับไม่มีนะยะ
โอเคจำไว้อ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยจะให้เริ่มต้นใช้เนี่ยตั้งแต่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2556 นะคะ
ปีนี้อ่ะ
ก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ
ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ
ส่วนการแสดงค่า PA ค่ะแสดงถึงการป้องกันรังสี UVA เนี่ยนะคะ PA เนี่ยจะตามด้วยเครื่องหมายบวก
อืม
ใช่ไหม SPF ตามด้วยตัวเลข PA ตามด้วยเครื่องหมายบวกค่ะเขาบอกว่า
ค่ะ
PA ก็จะบวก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 เงี้ย
ถึง4บวกเลยเหรอ
หมายจริงๆเราเคยเห็นแค่3บวกเนาะนะคะประสิทธิภาพเนี่ยนะคะก็จะมากขึ้นตามเครื่องหมายบวก
3 ใช่ อืมตามเครื่องหมายบวกตามจำนวนของเครื่องหมายบวกอือฮึ
ใช่ ใช่แต่ว่าไอ้บวกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการกันน้ำนะ
อ้าวเหรอ
กันน้ำเนี่ยต้องเขียนต่างหากค่ะ water resistant ใช่นะคะเขาบอกว่าจะต้องระบุลงไปในนั้นเองไม่เกี่ยวกับเครื่องหมายบวกทั้งหมดทั้งมวลนี้
ว่ากันน้ำด้วยอ่า ค่ะ อือฮึ
นะคะรองเลขาธิการยังกล่าวต่อไปอีกค่ะว่าประกาศดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
19 กันยายนที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะจึงขอให้ผู้ผลิตเพื่อขายหรือว่านำเข้าเพื่อขายเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ที่ได้รับใบรับแจ้งเครื่องสำอางควบคุมอยู่ก่อนแล้วเนี่ยนะคะ
อือฮึ
จะต้องทำให้เวลาทั้งหมดเนี่ย180 วัน
อืม
ในการแก้ไขค่ะ
ทำให้ถูกต้องซะอย่างนั้น
ใช่อันนี้ก็คือในส่วนที่อย.จะช่วยควบคุมการผลิตให้
อืม
แต่ในส่วนของเราที่เป็นผู้บริโภคค่ะเราก็ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีสารป้องกันแสงแดดให้เหมาะสมตรงความต้องการนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีสารป้องกันแสงแดดเป็นเพียงหนึ่งวิธี
อือฮึ
ที่จะช่วยลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากแสงแดดจริงๆมันมีตั้งหลากหลายวิธีนะเช่น
ใช่ค่ะ อืม
กางร่ม
กำลังจะพูดเลยใส่หมวกก็ได้เหมือนกัน
เสื้อผ้า
อา
หรือถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรแล้วก็เดินในร่มเดินในตึกตามเงาอะไรต่างๆนะคะครีมกันแดดก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเหลือเราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก่อนที่เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยนะคะหนึ่งต้องดูที่มาที่ไปก่อนว่า
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
น่าเชื่อถือไหม
ถูกต้อง
บางที่มันแบบตามตลาดนัดก็อย่าไปซื้อ
ต้องดู แบรนด์หรือว่ายี่ห้ออะไรที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ทั้งอีกทางนะคะจะต้องอ่านวิธีการใช้และหลักปฏิบัติอย่างละเอียดนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใช้แล้วมีความผิดปกติอะไรก็ต้องหยุดใช้
มีผื่นแดงขึ้นอะไรนั่นนี่
ไม่ใช่อดทนนะ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ชินไม่ได้นะคุณผู้ชม
นะคะทั้งนี้ค่ะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่กลุ่มควบคุมเครื่องสำอางอย.ค่ะเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชม
เตรียมจดนะ
02 เอายางหยิบปากกายางนะเผื่อเวลาให้02ค่ะ
อ่ะ
590 7275ค่ะ
ค่ะ
590 7275ในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ